ตะลุยกินงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี 68 งานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จัดยาวไปจนถึงวันที่
งาน
26 กันยายน
บน
ก่อนเลยนะว่าปีนี้ร้านเด็ดร้านดังร้านใหม่ๆมาเพียบใครดูจบคลิปช่วยนับเลยนะว่าพลอยกินไปทั้งหมดกี่ร้านเปิดกันที่ร้านขนมเขียวร้านนี้เป็นอินทนินมา1ถ้วยราคา
ขับ มัน จัด
50 บาทก็จะเสิร์ฟคู่กับมะพร้าวอ่อนจุกๆแบบนี้เลยรสชาติหวานกำลังดีไปต่อกันที่หมาล่าตักช่างจ่ายร้านชอบกินอะไรก็หยิบใส่มาได้เลยเนี้ยจ่ายไป
เขา รย นี้ ถ้วย
100 นิดๆรวมน้ำจิ้มแล้ววัตถุดิบของเขาเนี่ยสดตัวน้ำจิ้มก็กลมกล่อมครบรสต่อกันที่ทอดมันกุ้งหรือโดนัทกุ้งร้านโคตรเกี๊ยวเป็นถ้วยเล็ก
ตัววัต ไป จัด
50 บาทมา1ถ้วยราดน้ำจิ้มบ๊วยลงไปให้ช่ำๆทอดมันกุ้งที่เนื้อแน่นกรอบนอกนุ่มในใครที่ชอบกินชีสจุกๆแบบนี้เชิญมาเคบับร้านนี้ได้เลยจัดเป็นไก่
เป็นทำ ไข่ พลอย
double cheese มา1อันราคา 79 บาทบอกเลยว่าไส้คือจุกมากตรงข้ามกันก็จะเป็นร้านห่อหมกนิรดีเจ้าดังเป็นหน้าไข่ปลาเรียวเซียวโปะข้าวมาได้กินคู่กับน้ำพริกน้ำปลาแล้วไข่ต้มยำมะตูมมันโคตรนัวไปหาของหวานต่อกันที่ร้านกล้วยปิ้งเชยชำเขาขายชุดละ
ตก จัด หนึ่ง ไป แชะ
60 บาทนะเลือกท็อปปิ้งได้2หน้ามะพร้าวอ่อนก็คือใส่กันมาจุกๆแน่นๆซอสหวานกำลังดีกินคู่กับกล้วยห่ำๆแบบนี้มันโคตรจะลงตัวเจอแมงกะพรุนหัวกระสุนตัวละ
มา ตัว ไป
50 บาทจัดมาอีกหนึ่งเจ๊อุ๋ยไม่ได้มีแค่แมงกะพรุนนะเขายังมีทะเลดอง
ร้าน
29 บาทกล่องเนี้ย100
แต่
บาทปลาแซลมอนของเขาหั่นมาชิ้นใหญ่แล้วไม่คาวกินโคตรเพลินจัดองุ่นไซมัดคัดร้านนี้ไปฝากคุณแม่อีกหนึ่งพวงซูชิร้านเนี้ยคือทำมาได้น่ากินมากเลยนะชิ้นละ
แวะ ซู
10 บาทข้าวเขาไม่เละไม่แฉะได้กินคู่กับหน้าแน่นๆเนี่ยมันโคตรฟินร้านหมี่คุกไก่ฉีกทีเคเจ้าดังเขาก็มานี้พลอยจัดเป็นรส
ตัว ร้าน หัว
original กล่องละ60 บาทมา1กล่องชาติเนี่ยทำมาได้กลมกล่อมเลยนะเส้นหมี่ก็ไม่เละไปต่อกันที่ร้านเต็มถังย่างให้ร้านหมูกระทะย่างให้เริ่มต้นที่
รส ไป เป็น
49 บาทพลอยเนี่ยจัดเป็นกล่องใหญ่
แต่
99 บาทมา1กล่องเนื้อหมูของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มมากส่วนน้ำจิ้มก็เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานมาครบคนพลอยเดินไปเจอโมจิครีมชีสร้านนี้มาเลยว่าเป็นโมจิปั้นสดที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ราคา
เนื้อ มาก ทุก บอก รา
89 บาทคือชิ้นใหญ่มากแป้งโมจิเนี่ยโคตรยืดครีมชีสเนี่ยเปรี้ยวกำลังดีได้กินคู่กันแบบเนี้ยคือโคตรสดชื่นโดนัททอดเนยร้านสีเหลืองเขาก็มา
ตัว ยืด โด พลอย
จัดมา1กล่องพร้อม dip ช็อกโกแลตราคารวมกันแล้ว
รัก
75 บาทบอกเลยว่าเนื้อโดนัทของเขาเนี่ยคือนุ่มมากเดินไปเจออ่องมันปูร้านนี้เขาขายเริ่มต้นกันที่ฝาละ
เดิน
20 บาทจัดมา1ฝานะรสชาติมันนัวกินโคตรเพลินอบวุ้นเส้นร้านนี้คือทำกันสดใหม่ที่หน้าร้านเลยจัดแบบกุ้งแม่น้ำมา1กล่องราคา
พลอย กุ้ง พลอย
100 บาทวุ้นเส้นของเขาเนี่ยไม่อืดไม่เละซอสก็คือเข้มข้นกินคู่กับซีฟู้ดแบบเนี้ยโคตรนัวงานเนี้ยก็คือมีร้านข้าวจี่คุณยายมาขายด้วยเขาขายแค่ชิ้นละ
ตัว ตัว แล้ว
10 บาทจัดมา2ชิ้นนะแต่ข้าวจี่เนี่ยต้องกินคู่กับอะไรถึงจะเข้ากันเม้นมาบอกหน่อยเดินจนเหนื่อยขอแวะไปจัดไอติมข้าวโพดสักหนึ่งถ้วยเนี้ยให้ตากล้องนะราคา
พลอย เดิน ถ้วย
35 บาทพลอยจัดเป็นน้ำนมข้าวโพดกินเข้าไปแล้วชื่นใจ
ส่วน
เห็นปลายทอดมันปลากายใหญ่ขนาดนี้จะไม่แวะอีทได้ยังไงจะมีทั้งทอดมันปลากายแล้วก็ทอดมันปลากายหัวปีจัดรวมกันมา1ชุด60
สุด เขา พลอย
บาทกินก็ราดน้ำจิ้มลงไปให้ช่ำๆเนื้อทอดมันคือหนึบหนับได้กินคู่กับแตงกวาสดแบบเนี้ยโคตรฟินอาทิตย์บอกว่าเดินมาตั้งนานแล้วคอแห้งขอจัดโกโก้ร้านนี้มาลองอีกหนึ่งพลอยก็จัดเต็มนะจัดแบบตัวช็อกโกแลตขูดมาเลยรสชาติโกโก้ร้านนี้เข้มข้นคุณอาทิตย์เนี่ย
ก่อน เนื้อ ปุน แก้ว รย
love เลยไปเดินงานไหนถ้าเจอร้านส้มตำรถเข็นแบบนี้คือจอดตลอดวันนี้จัดเป็นยำคอหมูย่างมา1ชุดนะคะราคา80
ไป วัด
บาทเลยว่าปริมาณที่เขาให้มาคือเยอะมากส่วนรสชาติเนี่ยสั่งได้เลยนะว่าชอบแซ่บมากหรือแซ่บน้อยนี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นภายในงานยังมีร้านค้าร้านขายของให้ลองชิมอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นของใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆโซนของเล่นตักปลาปลาโป่งก็คือมาครบใครดูจบคลิปแล้วนับทันอย่าลืมเมนมาบอกด้วยนะว่าพลอยกินไปทั้งหมดกี่ร้านให้พลอยไปตะลุยกินงานประจำปีที่ไหนอีกก็สะกิดมาบอกได้เลยชาวเพชรบูรณ์หรือว่าใครอยู่ใกล้เคียงก็อย่าลืมมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะ
บอด มาก นี่ ไม่ ซัง ค อยาก เลย